แม้เสียงชักโครกหยุดไปแล้ว แต่น้ำตาของดาวเปราะเพิ่งจะเริ่มไหล ไม่น่าเลย ฉัน ฉันไม่น่าพลาดตั้งท้องเลย ฉันจะทำยังไงดี มันไม่มีเครื่องย้อนเวลาให้ฉันแล้วด้วย ฉันท้องแต่ไม่เคยเป็นแม่ ฝากไปสิงแฟนเพจเพื่อ support อีกโลกคู่ขนานของเราด้วยนะคะ ใครดูแนวรุนแรงได้มีช่องแยกด้วย
เธอชื่อดาวเปล่าเหรอ นึกว่าชื่อแป้น หน้าแป้นโคตรโคตรอ่ะ <laughs>
เสียงหัวเราะและการโดนล้อแบบขำๆ ทุกครั้งที่โดนบูลลี่ดาวเปราะไม่เคยสวนกลับ เพราะเธอคิดว่าเธอไม่สวย เธอไม่มีสิทธิ์เถียงใคร หวัดดีครับ น้องดาวเปราะสินะ พี่ชื่อต้น ขอบคุณที่แมทกลับให้ มาวันนี้เดี๋ยวพี่พาไปเลี้ยงข้าว ขอบคุณนะคะ ดาวเปราะดีใจจัง อย่างน้อยก็มีพี่ต้นที่มองเห็นค่าของดาวเปราะ อะไรนะ ท้องเหรอ คือพี่มีครอบครัวอยู่แล้วอ่ะ แค่เราของระแหงกันน่ะ เราหยุดกันแค่ตรงนี้นะ เลขหมายที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ค่ะ พี่ต้น ทำไมกันน่ะ ทำไมทำแบบนี้ นี่ถ้าเราอยู่ในนี้ตลอดทั้งปิดเทอม เราก็คงจะค่อยๆหลับไปเอง ไม่มีใครรับรู้ เราก็ไม่ต้องรับรู้อะไร ไม่ต้องเจ็บอีก พี่ก็แค่เหงาอย่าไปคิดอะไรมากเลย เล่นแอปพวกนี้ก็น่าจะรู้อยู่แล้วนี่ว่าสังคมมันเป็นแบบเนี้ย ทำไมเราต้องมาเจออะไรแบบนี้ เราผิดตรงไหน ที่เรามีแฟนก่อนวัยอันควร ก็เพราะว่าอยากมีค่า อยากรู้สึกว่าคนไม่สวยอย่างฉัน ก็มีคนต้องการทันใดนั้น บานประตูห้องน้ำได้ถูกผลักด้วยแรงปริศนา ดาวเปราะได้เห็นใครคนหนึ่ง สใส่ชุดคุณครู คือว่า คุณครูคะ เป็นครูโรงเรียนนี้หรอ หนูไม่เคยเห็น นึกดีๆ หนูอาจจะเคยเห็นครูก็ได้นะ รูปในห้องประชุม รูปที่โต๊ะหมู่บูชา ใช่ ที่จริงดาวเปราะนึกออก เพียงแต่เธอไม่อยากยอมรับว่าเธอกำลังเจอผี ค่ะ ครูคะ วันนี้วันครู หนูไหว้ครูด้วยแล้วกัน หนูขอโทษค่ะ เด็กคนอื่นทำร้ายเธอมากพอแล้ว แล้วทำไมเธอยังต้องทำร้ายตัวเองซ้ำอีกล่ะ ดาวเปราะ หนู หนูอ่อนแอ หนูโง่เอง หนูผิดเองค่ะ ไม่ลูก เธอไม่ได้ผิดเลยสักนิดนะ คนที่ผิดจริงๆ กลับยังใช้ชีวิตปกติสุขสบาย แล้วคนที่ไม่ได้ผิดอะไรเลยอย่างเธอ ทำไมจะต้องมาแบกรับแบบนี้ จริงด้วยค่ะ เขาทำร้ายหนูทางจิตใจ แต่ยังใช้ชีวิตดีๆกันอยู่เลย
ดังก็ไม่มี หน้าก็แบน แป้น ไม่ปัง ไม่ป๋อ
ตอนนั้นหนูรู้สึกอยากลบคำสบประมาทนั่น รู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่า เลยทดแทนด้วยการมีแฟน เพราะว่าถ้ามีแฟน แสดงว่าคนไม่สวยอย่างหนูก็มีคนต้องการ นั่นจะเป็นหลักฐานแสดงว่าหนูก็มีความน่ารักอยู่บ้าง ถึงมีคนมาชอบ การมีคนรักไม่ใช่หลักฐานว่าเรามีคุณค่า มันเป็นเพียงเงาที่เหมือนใครสักคนเดินผ่านมาบังแดดให้ ไม่ใช่ต้นไม้ของเธอเอง ย้อนกลับไปแล้วแก้ไขซะ
<laughs> สาวๆในห้องเราเนี่ย มีแต่รุ่นพี่มาจีบมาตอม แต่จะมีอยู่คนนึงอะ
นี่ชื่อดาวเปราะจริงเหรอ ไม่เห็นเหมาะกับเธอเลยอ่ะ น่าจะชื่อแป้นซะมากกว่า
ใช่ไหมใช่ไหมถึงว่าไม่มีใครมาจีบ
ถ้าจะว่าฉันไม่สวย ฉันก็อยากให้ออกจากปากคนที่สวยไร้ที่ตินะ ไม่ใช่ หน้าปฏิเสธครีมทุกยี่ห้อแบบนี้ ฮะ ว่าไงนะ ก็ตามนั้น ต่อไปนี้ดาวเปราะคนนี้จะไม่ใช่คนที่ใครมาเหยียบย่ำก็ได้แล้ว
เกิดอะไรขึ้นน่ะ ผีเข้านางหรือเปล่า ตอนนางเข้ามาเรียนที่นี่ใหม่ๆ นางสงบเสงี่ยม ใครว่าอะไรก็ไม่สนสักคำ แถมนั่งร้องไห้ด้วย
ไม่รู้อ่ะ แต่ระวังปากเราไว้หน่อยก็ดีนะ นางปากร้ายใช้ได้ การที่ดาวเปราะ เด็กเรียบร้อยเงียบๆ เปลี่ยนเป็นอีกเวอร์ชั่นหนึ่งได้ภายในชั่วข้ามวัน ทำให้ทั้งห้องตะลึง ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีใครกล้ายุ่งกับเธออีก เฮ้ยเฮ้ยดูสายตานางดิ ฉันไม่เคยเห็นเลยนะ
สายตาอย่างกับแขนฝังหุ่น ต่อไปนี้เราอย่าไปยุ่งกับนางเลยเนาะ
วันนี้แหละ เป็นวันที่ชะตากำหนดให้ฉันได้รู้จักกับไอพี่ต้น แต่ถ้าฉันไม่เล่นแอปหาคู่ล่ะ มันจะมายังไง
อรุณสวัสดิ์ดาวเปราะเดี๋ยวนี้เธอสตรองมากเลยนะ มานั่งกินข้าวกับพวกห้องเราก็ได้
โอเคจ้ะ ขอบคุณนะ คุณครูรำไพ หนูเตรียมของซื้อใส่บาตรพรุ่งนี้เช้าให้ครูนะคะ น้องๆ โทษทีนะ พอดีรถพี่เสีย ตอนนี้ยังมีรถประจำทางอยู่ไหมอ่ะ อ๋อ ไม่มีแล้วค่ะ แต่มีวินอยู่ด้านนู้น พี่ไปขึ้นวินเถอะค่ะ แล้วดูสิถืออะไรหอบหิ้วอะไรมาเนี่ยตัวแค่นี้ป่ะ เดี๋ยวพี่หิ้วไปให้บ้านอยู่แถวนี้หรือเปล่าล่ะ ทุกอย่างถูกกำหนดเอาไว้สินะ ยังไงก็ต้องได้รู้จักกัน แต่ว่าฉันจะไม่ให้เกิดวงจรนั้นได้ ไม่เป็นไรค่ะ ขอรับเอาไว้แค่น้ำใจก็พอ แต่ปฏิบัติจริงไม่ต้อง เอ้า น้อง พี่แค่พูดดีๆอ่ะช่วยเฉยๆ ไม่ได้มีเจตนาไม่ดี เอ้า ไปซะละ ขอบคุณที่เป็นเข็มทิศนำชีวิตหนูใหม่นะคะ คุณครูรำไพ ฉันดาวเปราะคนนี้ ท้อง แต่ไม่เคยเป็นแม่ และมีค่าโดยที่ไม่ต้องให้ใครมาย้ำว่ามีค่า เป็นยังไงกันบ้างคะ เหตุเกิดเพราะพี่แตงกวาเนี่ยดูซีรีส์จีนแนวตั้งมากไปหน่อย มันจะมีแนวนี้เยอะเลยเนาะ อาจจะแบบได้ยินเสียงในใจด้วยอะไรประมาณนั้นนะคะ มีเวลาเหลือดูคลิปต่อเนื่องที่เด้งแนะนำขึ้นมา หรือ support คลิปนี้ด้วยกัน กดไลค์ กดแชร์ หรือคอมเมนต์ออกไปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะ เอฟ ซี ใหม่ที่ดูบ่อยๆ ฝากกด sub พร้อมกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้พี่แตงกวา มีแรงทำการ์ตูนต่อไปด้วย
บ่ายสามแดดมันแรง ใจฉันแห้งมันทานเธอถามว่ากินอะไรดี ฉันตอบไปเบาๆว่าไก่ย่าง